เอาละยังไงทางยูริติเรมองนะฮะมีข่าวจะย้ายออกจากทางแอสตันวิลล่าทั้งที่เพิ่งจะได้ย้ายไปเพียงแค่ สาม เดือนเพียงแค่เท่านั้นเองนะ เฟอร์จิล ฟันไดออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องจากโปรแกรมการแข่งขันให้เหมาะสมหลังตัวเขานั้นมองว่าฟุตบอลยุคนี้ถูกใช้แรงงานมากจนเกินไป ผมมองแบบนี้นะ จอห์นสันแสดงความเห็นโบเว่นเก่งพอจะแทนซาร่าได้หรือไม่ อันเดรจะเข้ามาช่วย Liverpool ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอลุ้น
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยการที่ทางยูริติเลอร์มองนะฮะกองกลางทีมชาติเบลเยียมที่ Liverpool นั้นเคยให้ความสนใจตอนนี้ตกเป็นข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากทางแอสตันวิลล่าหลังจากที่ทะเลาะกับทางอูไดเอเมรี่ผู้จัดการทีมทั้งที่ตัวของเขาเองนั้นเพิ่งจะย้ายไปร่วมทัพสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าแบบฟรีค่าตัวได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น โดยเฟอร์จิล ฟันไดกองหลังกัปตันทีม Liverpool ก็ได้ออกมาพูดแถลงการล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่ทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเขาจะพบกับทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกในวันศุกร์นี้โดยฟันไดได้ออกมาเรียกร้องให้นักเตะเพื่อนร่วมอาชีพนั้นออกมาต่อต้านโปรกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีเกมการแข่งขันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีไม่เว้นแม้แต่ช่วงปริสั้นที่ต้องเดินทางไปแข่งขันในต่างแดนโดยไม่มีความจำเป็นซึ่งตัวของเขานั้นมองว่าถูกเอาเปรียบมากจนเกินไปฐานะแรงงานคนคนหนึ่งนะโดยเฟอร์จิล ฟันไดได้ออกมายืนยันว่าผมอยู่กับวงการฟุตบอลมานานหลายปีแล้วและก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เป็นอย่างดีฟุตบอลสมัยใหม่ทำให้นักเตะแต่ละสโมสรต้องการทำการแข่งขันที่มากยิ่งขึ้นในทุกๆปีและผมก็อยากจะถามไปยังสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือแม้แต่ยูฟ่าว่าทำไมถึงจัดโปรแกรมให้พวกเราได้เยอะขนาดนี้ตอนนี้แต่ละสโมสรใหม่ใหญ่เนี่ยจะต้องลงเล่นหนึ่งนัดในทุกๆสามวันนี่ยังไม่นับรวมระยะเวลาการเดินทางเอาไว้ด้วยในกรณีที่ต้องเล่นฟุตบอลยุโรปและตอนนี้ผมเองมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่นักเตะแต่ละคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแรงงานคนคนหนึ่งควรที่จะออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองได้แล้วก่อนที่พวกเราจะถูกใช้แรงงานที่หนักมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีและหลังจากที่เฟอร์จิล ฟันไดพูดเรื่องนี้จบลงผู้สื่อข่าวก็ได้ตั้งคำถามในทำนองที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้โดยถามกลับไปว่าการที่พวกคุณทำงานหนักและพวกคุณได้รับค่าตอบแทนมหาศาลนั้นมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกคุณพึงพอใจได้อีกหรอและถ้าสมมติว่าทางสโมสรหักเงินเดือนคุณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะแลกกับการเกมการแข่งขันที่ลดน้อยลงคุณจะยอมให้สโมสรหักเงินคุณหรือไม่ซึ่งทางฟันไดก็ตอบกลับไปว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนมันเป็นคนละประเด็นกันนะที่ผมพูดแน่นอนว่าการทำงานทุกคนนั้นก็ต้องการเงินเดือนแต่ถ้างานมันหนักมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้แต่ถ้าคุณได้เงินเดือนเท่าเดิมจากที่เซ็นสัญญาเอาไว้ในตอนแรกคุณว่ามันไม่ใช่การเอาเปรียบหรือยังไงยกตัวอย่างเช่นการมาแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกให้กับทีมชาติพวกเราเองนั้นก็ไม่ได้รับเงินเดือนแต่เราต้องบินข้ามประเทศเพื่อจะเข้ามารับโบนัสเล็กน้อยพวกคุณว่ามันเหมาะกับสิ่งที่นักเตะทุกคนกำลังทุ่มเทอยู่หรือไม่ ที่ผมอยากออกมาพูดก็แค่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตระหนักถึงสภาพร่างกายของนักเตะมาเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนเสมอ พวกเขาเองนั้นควรจะรู้จักโปรแกรมการแข่งขันที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของมนุษย์ พวกเราไม่ใช่เครื่องจักร เราต้องการสุขภาพที่แข็งแกร่งตลอดไป เราไม่ต้องการจะฝืนร่างกายจนไม่ไหว และร่างกายพังลงไป ดังนั้นถ้าหากโปรแกรมการแข่งขันแต่ละรายการถูกย่นระยะเวลาให้สั้นลงแล้วก็ ผมมองว่าเป็นการแบ่งเบาภาระนักเตะได้ดีเลยทีเดียว เพราะไม่อย่างนั้นสักวันจะต้องเกิดการประท้วงใหญ่ของเหล่าบรรดานักเตะอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เอาได้ยังไงเกล็น จอห์นสันอดีตแบ็คขวาของ Liverpool ยอมรับนะว่าเขาไม่แน่ใจนะว่าจาร์ร็อด โบเวนปีกของเวสต์แฮมคู่แข่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะสามารถเป็นตัวแทนของ Mohamed Salah ได้หรือไม่โดยแข้งตัวเก่งหงแดง Liverpool ตกเป็นข่าวกับทางลีกซาอุดิอาระเบียอย่างหนักทำให้พวกเขาต้องมองหาตัวแทนนักเตะย้ายทีมซึ่งสตาร์ไวท์ชอปรายนี้ของทัพขุนค้อนคือตัวเต็งที่จะย้ายเข้ามาทำอาชีพดังกล่าวอย่างไรก็ตามจอห์นสันเองได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่าผมไม่รู้นะว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีพอจะยกระดับฝีเท้าของตนเองขึ้นมาได้หรือไม่ แม้ว่าเขาจะเล่นได้ดีกับทางเวสต์แฮมและยิงประตูได้ก็จริงแต่การที่จะบอกว่านี่คือตัวแทนของโมซาลาห์ที่ Liverpool นั้นมันเป็นฟุตบอลคนละระดับกันเลยนะสำหรับผลงานของโบเว่นในช่วงซีซั่นนี้เจ้าตัวทำไปแล้วมากถึง ห้า ประตูกับเป็นหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนาม แปด นัด และเพิ่งต่อสัญญายาวกับเวสต์แฮมออกไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เอาได้ยังไงงานนี้คำถามที่น่าสนใจในตัวของอังเดรมิดฟิลด์บราซิเลียนของฟูมิเนเซ่โดยงานนี้นะผมเรามานำจากทางเว็บไซต์ข่าวของ This Anfield นะฮะโดยเปลี่ยนจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเริ่มที่อังเดรเป็นผู้เล่นประเภทไหนโดยทางโชซูก็ได้บอกว่าอังเดรนั้นเป็นผู้เล่นประเภทที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีและก็มีทักษะเรื่องการจ่ายบอลที่ดีแม้ว่าเขาจะอายุอย่างน้อยแต่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากและสามารถวิ่งทะลวงแนวรับเพื่อจะช่วยให้เกือบทุกจังหวะที่พวกเขาได้ครองบอลได้ในระบบของโฟนันโดดินิชซึ่งทางผู้เล่นนั้นไม่ค่อยเล่นบอลยาวซึ่งอันเดรเองจะลงมาใกล้กับกองหลังเพื่อจะตอบบอลสั้นและก็สร้างเกมจากแนวรับส่วนชาวก็บอกว่าเขาเป็นคนแรกในการสร้างเกมขึ้นมาและบางครั้งก็ยืนอยู่ในระหว่างเซนเตอร์แบ็กเพื่อจะเป็นตัวจุดเริ่มต้นในแต่ละเพลย์บางครั้งที่ฟูมิเนเซ่จำเป็นจะต้องรักษาผลการแข่งขันเขาก็จะลงมาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายผมรู้ว่าพวกคุณอยากได้เซนเตอร์แบ็กนะแต่มันไม่ใช่เขาหรอกนะ คำถามต่อมาแล้วศักยภาพของเขานั้นสูงมากแค่ไหนโดยชาวได้บอกว่าในรอบศตวรรษเนี่ยฟูมิเนเซ่ได้สร้างมาเชโรแบ็กซ้าย Real Madrid ดิเอโกซิลวาฟาบินโญในความเห็นของผมศักยภาพของเขานั้นดีกว่าฟาบินโญซะอีกเขามีศักยภาพที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่สามของอะคาเดมี่พวกเราในศตวรรษนี้น่าจะหมายถึงเป็นรองเพียงแค่บาเซโลกับทางดิเอโกซิลวาโดยทางโชซูก็ได้บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าคนเป็นนักเตะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อะไรบ้างมีกองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนเยอะแยะมากมายที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตอนนี้เช่นบรูโน่ กิมาไรชและผมคิดว่าอังเดรจะแย่งตำแหน่งกับพวกเขาได้ คำถามต่อมา อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นผู้เล่นดีที่สุดในขณะนี้ โดยชาวได้บอกว่าทุกอย่างเลยนะ คุณภาพการจ่ายบอล การเลี้ยงบอล การชิงบอลกลับคืนมาครอบครอง แนวคิดในการเล่นเกมรับ อีกทั้งเขายังมีแนวคิดที่ดีเรื่องเกมบุกด้วยนะ เพราะเขาเข้ามาในชุด Academy ด้วยการเป็นหมายเลขเก้า จากนั้นก็ไปเป็นหมายเลขสิบ และก็หมายเลขแปด และสุดท้ายก็มาจบที่หมายเลขหก แต่ในทีมของดินิชเขาไม่ได้เติมเกมบุกบ่อยนัก ปกติแล้วตามแนวทางการเล่นของดินิช คู่เซนเตอร์กับหนึ่งมิดฟิลด์ตัวรับไม่ต้องเติมเกมบุก ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะเล่นเกมรุก เขาจะต้องปักหลักตรงเกมรับเพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นในครั้งนี้ ซึ่งนั่นจะต้องเป็นคนที่เล่นด้วยความเยือกเย็นและก็สุขุม คำถามต่อมา คุณคิดว่าสไตล์ของเขาเหมาะกับทาง Liverpool หรือไม่ โดยโชซูได้บอกว่าใช่แล้ว ผมคิดว่าแบบนั้นเขาเหมือนเป็นฟาบินโญที่เล่นบนสนามเลย และเป็นผู้เล่นที่อายุอย่างน้อย แต่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง เขาติดทีมชาติบราซิลไปแล้วตอนนี้ และเขาได้โควต้านั้นจากการเอาชนะนักเตะบางคนจากทีมในพรีเมียร์ลีกได้ด้วยซ้ำไป ผมคิดว่าเขาจำเป็นจะต้องปรับตัวอย่างบางอย่างเหมือนที่นักเตะคนอื่นทำ แต่เชื่อได้เลยว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นในที่นั่น เขาสามารถเป็นตัวจริงให้กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทีมทั่วโลกเลยนะ ส่วนที่ Liverpool ตอนนี้เขาเป็นตัวจริงได้เลย เขาเก่งกว่าวาตารุเอนโดฐานะหมายเลขหก เขาก็ดีกว่าอเล็กแม็กอลิสเตอร์ซะอีก โดยคำถามต่อมาได้บอกว่าฟูมิเนเซ่จะขายเขาไหม ชาวก็บอกเลยว่าเขาจะย้ายออกอย่างแน่นอน ฟูมิเนเซ่ทำทุกอย่างเพื่อจะเก็บเขาไว้คว้าแชมป์รีเบอร์ตาโดเรส ให้คิดซะว่าเหมือนกับกรณีของเฟลิปโคตินโญแล้วกันในครั้งนี้ส่วนทางโชชูก็ได้บอกว่าผมคิดว่าการประธานที่ท่านประธานสโมสรพูดแบบนั้น ก็แสดงให้เห็นนะว่าอังเดรมีความสำคัญมากแค่ไหนต่อทางฟูมิเนเซ่ที่พยายามจะคว้าความสำเร็จให้ถ้วยโคปาเบอร์ตาริตาโดเรสในปีนี้ ทีมจะทำผลงานได้ไม่ดีแน่ถ้าเขาไม่ได้ลงเล่น ผมคิดว่าพวกเขาจะพยายามรั้งตัวเขาให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ก็คือถือว่าเป็นช่วงธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นตอนจบของฤดูกาลของลีกบราซิล คำถามต่อมานะครับผมงานนี้ความสำคัญของอังเดรที่มีผลต่อฟูมิเนเซ่ในการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โชซูได้บอกว่าอังเดรนั้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับท็อปในทีมฟูมิเนเซ่เขาได้รับความเชื่อใจจากเหล่าผู้เล่นแฟนๆและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดินิชเขาทำเรื่องที่ดีในแนวรับเพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้ในการเล่นและยังรวมไปถึงวิสัยทัศน์ต่อเกมรุกด้วยการจ่ายบอลดีๆและก็ทำประตูเยี่ยมอีกด้วยผมอยู่ที่มาบาราคาน่าตอนที่ฟูมิเนเซ่เจอกับทางโอลิมเปียในบริบาตาโดเรสโดยช่วงตอนที่เกมตึงๆแล้วฟูมิเนเซ่ก็สร้างสรรค์โอกาสที่ดีเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้และเขาก็มาทำประตูแรกให้กับทางทีมได้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ